สวัสดีค่ะ วันนี้น้องออเกสกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนสัตว์กันนะคะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวสวนสัตว์ชื่อว่าช่างทองฟาร์มนั่นเองค่ะ อยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร อันนี้นะคะเรากำลังจะเข้าพื้นที่เขาแล้ว บรรยากาศของเขานะคะก็ร่มรื่นนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เรามาดูกันว่าสวนสัตว์แห่งเนี้ยเขาจะมีสัตว์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้เขามีค่าเข้าด้วยนะคะ แต่ค่าเข้าของเขาเนี่ยคือถูกมากๆเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถแวะเข้ามาดูได้นะคะ ตรงฝั่งข้างๆเนี่ยค่ะ ตรงฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นนกยูง นี่ดูหน้าตาของคนที่กำลังจะไปดูสัตว์กันนะคะ ค่ะ ต่อมาเราก็วนหาที่จอดรถนะคะ พื้นที่ของเขาเนี่ยกว้างมากนะคะ ขับเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นช้างตัวใหญ่มากนี่นะคะ ช้างแต่ตัวนี้เป็นช้างปลอมนะคะ ไม่ใช่ช้างจริง <laughs> เราก็ขับเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ขับเข้ามาข้างในอีกนิดนึงนะคะ เขาก็จะมีลานจอดรถนะคะ ให้เรานะคะ ตัวนี้จะเป็นกรงขังลิงค่ะ แต่ตัวนี้เขายังไม่เปิดเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้เขายังไม่เปิด
นะคะ เพราะว่าตอนหลังอ่ะเขาปิดโควิดไปนะคะ ช่วงนี้เขาก็เลย สัตว์เขาก็เลยยังไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ สัตว์เขามาเยอะมากแล้วใครจะพาลูกหลานมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถมาได้นะฝั่งนะคะ ฝั่งด้านซ้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นลานของช้างนั่นเองค่ะ แต่ตัวนี้เป็นช้างจริงแล้วนะคะ พอเราจอดรถแล้วนะคะ เราก็จะพาน้องออเกสนะคะ น้องออเกสอยากจะไปให้อาหารอะไรนะคะ
อาหารปลา
กับอะไรตัวใหญ่ๆคะ มีอาหารอะไรนะ ไปป้อนอาหารอะไรนะคะ
พ่ออาหารช้าง
น้องออเกสจะพาเพื่อนๆไปป้อนอาหารช้างกันนะคะ พอถึงแล้วก็ let's go
เอา
ถือสิจับเก็ตจับให้มัน
โอ้
จับให้ช้าง โอ้ยเก่งจังเลย
ว้าย นี่ไงช้างตัวเล็ก
มาจับให้ช้าง มาเข้าไป
อุ้ย
โอ้ยเสียงไว้เสียงไว้เป็นว่ากิน
เอ้า
กินก่อน
เป็นไงน่ารักไหม ไม่เหมือนให้เหมือนพี่บิงพี่ไบร์ทเลยเอาไปหาคุณพ่อ
เสียงไว้เพิ่นเก็บไว้เพิ่นเก็บไว้
ว้าว ว้าว ทำไมมัน เอามาเก็ตเอาให้มันหิวน่ะเร็วๆลูก
จับได้นะพี่สัมผัสได้ครับไม่เป็นไร เก่งจังเลยอาจะเอาให้ช้างหน่อยครับครอบครัวให้ช้าง นี่เอาตัวนี้
นี่
เอาให้มันดู เก่งจังเลย ไม่กลัวเลย
น่ารักจังเลย
นี่ตัวนี้
โอ้ยแกดูบ้าน
บายได้
วัว
นะ
วัวโอ้มีวัวด้วย
นี่ไงบายได้ ใช่
เฮ้ย
เอา
แล้วแตงกวาแตงกวา
เฮ้ย เห็นไหมมันแย่งแล้วหิว
หิวใช่ไหม
แกให้ช้าหรือเปล่า
ใช่
เอ้ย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 
ก็ปีนี่แหละ
อุ้ยกระต่ายออกลูกเว้ยนั่นน่ะ
นี่ลูกมันใช่ไหม
ตัวเล็กๆนะ อุ้ยคือหนูนี่เนาะ
แตกให้กัน
ห้องก็ออกใหม่ด้วยนี่
อืม
กระต่าย
ไปดูยักษ์
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊จะพาไปไหนคะ
ไปหาม้า
เอาไปหาม้า
เป็นงัวก็ที่งัวปลา
อุ้ยเขาบักยาวหนึ่ง
เอาหน้าเลย แล้วรถตรงแยกมา
ม้าแคะโอเคดูม้าชี มีม้าแคะด้วย
แม่เบอร์เขาเลี้ยง
ว้าวสวัสดีจ้าเจ้าม้า ม้าร้องไง
มาอยู่ในกันใน
ไม่ใช่ ม้ามันร้อง <laughs> ดูสิอุ้ย ตัวแม่บ่นี่ ว้าวมีวัวด้วย ม้า
ไหนนะ
อุ้ยนี่ไงเขาเรียกม้านี่ยืนอยู่ตรงนี้นี่ม้าหมดเลย หมามอม้าคึกคัก ม้าคึกคัก รู้จักไหม นี่ไงนกกระจอกเทศตัวใหญ่ นี่ไงตัวใหญ่ไหม นกอะไรทำไมตัวใหญ่จังเลย นกกระจอกเทศ
เก็บไข่มัน
กวางอยู่ตรงนี้นะคะ แกจะพาเข้ามาดูกวางค่ะ ชอบไหมคะ
เฮ้ยยิง
เอาลิง เจี๊ยกเจี๊ยก เหมือนเก็ตเลยไหม ทำท่าลิงสิ หันมา รอลิง รอลิงไต่ลาว นั่งเหงาเลย
มีผู้เดียวใช่
นั่งเหงาเลย
ยังใหญ่เลยอ่ะ
เออ
ยังใหญ่เลยอ่ะ
ไปขี้ตนแท้
นั่ง <laughs>
ฮะ
อยากไปดู
นั่งเหงาเลยไม่มีเพื่อน
มากัดพุ่งมาไปละลายเลย
ว้าว
มีของใครของมัน มานี่
อะไรคะ โอ้ยร้องเสียงดังมากเลย
จะตกใจเหรอ
โอ้ย
ก็มีอีก
อ๋อมันเป็นกรงไผ่กรงมันนี่หว่า โอ้นึกว่าถังอะไรนึกว่าตู้อะไร
ไม่อยากไปดูยักษ์
ตู้นก
ห้างมันไง
แล้วก็มีพื้นที่รวมโอ้
มันเฮ็ดทางมันก็อยู่ของมัน
อืม
นี่ค้างคาว
ห้อยหัวอ่อนต้อน
ไม่หัวจะตั้ง
กวาง เห็นไหมกวางหนู กวาง
คืออันขังใส่อันนี้ไว้ อ้อมต้นไม้ไว้เฮ็ดหยัง
มันสีส้น
ต้นไม้
มาดูสิงโต ไปดูสิโอ้ยตัวใหญ่มาก ว้าย ว้าว ไปเดินไปดูสิ
จะได้กินเจ้า
สิงโตตัวใหญ่มาก นี่เดินไปหาพ่อสิคะ นี่สิงโต สิงโตขาว อยู่ในกรง
ตัวนี้สีขาว
มึง
สิงโต
สิงโต
สิงโตเล็ก
นู่นนี่ดูดิ
นั่นนั่นนั่น
นี่
ร้อน
ไดโนเสาร์เหรอน่ะ เอาไปถ่ายรูปสิ